อาจารย์ Harvard เผย ทักษะที่สำคัญสู่อนาคตที่ไม่แน่นอนคือทักษะอะไรกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิดและแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ ไปกับผมนะครับ ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครับ ในวันนี้เนี่ยผมเอาบทความจาก CNBC นะครับ ที่เขาไปพูดคุยกับอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยระดับโลกนะครับ Harvard ทำการศึกษานะครับ และวิเคราะห์ออกมาว่าอะไรกันนะ คือทักษะที่สำคัญที่จะนำพาเราเนี่ยให้ไปสู่อนาคตที่ไม่แน่นอนได้ โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะที่ไวรัสโควิดระบาดขนาดนี้เนี่ย หลายๆธุรกิจเนี่ยเรียกว่าประสบปัญหากันอย่างหนักเลยครับ ทักษะอะไรกันนะ ที่มันจะสำคัญ อาจารย์ Harvard ท่านนี้บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทักษะครับ แต่มันเป็นมุมมอง วิธีการมอง นะครับ วิธีการมองโลกและมุมมองในการทำงาน ความเชื่อก่อนครับ ความเชื่อในปัจจุบันนะครับ ผมเชื่อเลยว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินคำว่าเวลาเราจะเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเก่งให้มันสุดๆสุดๆของสุดๆไปเลย คือเราต้องลงเฉพาะทางในด้านนั้นๆนะครับ ลองยกตัวอย่าง เพื่อนของผมหลายคนนะครับ ก็เป็นหมอนะครับ หลายคนนะครับ หมอเนี่ยนะครับ ก็คือต้องเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับ มากกว่าคณะอื่นๆ ปกติเนี่ยคณะปกตินะครับ ในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เรียนกันทั้งหมด 4 ปี ถูกไหมฮะ ถ้าเป็นหมอนะครับ ต้องเรียนทั้งหมด 6 ปีด้วยกันนะครับ ก็คือปีที่ 5 กับปีที่ 6 เนี่ยผมเข้าใจว่าก็คือเหมือนกับต้องไปเข้าวอร์ดนะครับ เหมือนกับฝึกงานนะครับ ทำงานที่โรงพยาบาล เพื่อนผมหลายๆคนนะ เรียนจบมา 6 ปีเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่พอต้องต่อเฉพาะทาง นะครับ ต่อเฉพาะทางอีก โอ้โห ก็อีกหลายปีอยู่นะครับ บางคนต่อเฉพาะทางจบแล้วเนี่ยนะครับ ยังต้องไปต่อเฉพาะทางของเฉพาะทางไปอีกนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โห เรียนกันเป็น 10 ปีเลยทีเดียวกว่าที่เราจะเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญแบบมากๆในสายงานนั้นๆนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นงานของหมอเนี่ยก็คือต้องอาศัยคนที่แบบเชี่ยวชาญด้านนั้นมากๆเลย ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนผมบางคนก็ไปเรียนต่อทางด้านมะเร็งนะครับ บางคนก็ไปต่อสาขาเฉพาะทางทางด้านการ เกี่ยวกับโรคของเด็ก บางคนไปต่อ ทางด้านเกี่ยวกับทั่วๆไปการรักษาโรคโดยใช้ยาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ อาจารย์ของ Harvard ท่านนี้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เรารู้แบบลึกๆในแต่ละด้านเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่อนาคตเนี่ยอนาคตนะครับ การที่เรารู้รอบๆด้านนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยบางคนเนี่ย มีคนเปรียบเปยนะ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยรู้รอบๆด้าน รู้มันหลายๆด้าน แต่ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญแบบเจาะจงไปด้านใดด้านหนึ่งแบบโอ้โหเพียงด้านเดียวเนี่ย คนคนนั้นจะคล้ายๆกับเป็ด นะครับ เปรียบเทียบเปรียบเปรยเหมือนเป็ดเนาะ เป็ดก็คือเหมือนกับเป็ดเนี่ยก็คือเป็น สัตว์ที่ 1 มีปีกแต่ก็บินไม่ได้นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น เป็ดนี่ทำอะไรได้อีกบ้างล่ะนะครับเหมือนเป็ดก็ไม่ได้สามารถที่จะมีทักษะที่มันแบบเจาะจงได้อย่างเช่นไก่ก็ออกไข่คนก็บริโภคไข่นะครับเพราะฉะนั้นไก่เก่งมากเลยในการแบบผลิตไข่ หรือม้าช่วยในการแบบขนของหรือวิ่งอะไรแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของอาจารย์ Harvard ท่านนี้บอกว่าอนาคตนะครับ ความสำคัญของคนที่รู้รอบๆด้านแบบเป็ดแบบนี้แหละนะครับมันจะยิ่งสำคัญขึ้นเรื่อยๆด้วยเหตุผล2ประการด้วยกัน ประการที่1บอกว่าการที่เราจะรู้รอบๆด้านเนี่ยมันช่วยทำให้มุมมองเราอะเปิดกว้างเราเห็นมุมมองที่กว้างเพราะว่าอะไรครับ ธุรกิจทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วอยู่แต่ในสาขาของตัวเอง เพียงอย่างเดียวแล้วลองยกตัวอย่างล่าสุดนะครับ ถ้าใครอยู่ในวงการธุรกิจเนี่ยจะเห็นว่าธนาคารยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยนะครับอันแรกเลยคือธนาคารไทยพาณิชย์ SCB นะครับหลายคนก็เข้าใจว่าธนาคารก็ทำหน้าที่รับฝากเงินปล่อยกู้นะครับ ที่ไหนได้เพิ่งไม่นานมานี้ธนาคารไทยพาณิชย์ก็เปิดตัวบริการใหม่นะครับบริการนั้นชื่อว่า Robinhood นะครับเป็นบริการที่ช่วยให้ร้านอาหารเนี่ยสามารถที่จะให้บริการในการส่งอาหาร ถึงมือผู้บริโภคได้ถึงมือลูกค้าได้นะครับแล้วก็เมื่อวานเองนะครับธนาคารอีกแห่งหนึ่งที่เป็นคู่แข่งกันเลยเนี่ยก็คือธนาคารกสิกรไทย KBank นะครับ KBank เนี่ยก็เปิดแอปพลิเคชันอีกอันหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันชื่อว่า Eat Table นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้กับธุรกิจร้านอาหารสามารถที่จะขยายธุรกิจ Digitize ทำให้สามารถที่จะให้บริการในการขายอาหารทั้งในร้านและการจัดส่งแบบ Food Delivery สามารถทำได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จะเห็นว่า ทั้งสองแห่งเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยกำไรปีปีหนึ่งเป็นหมื่นล้านแต่ทำไมคำถามคือทำไมธนาคารถึงไม่ทำแค่รับฝากเงินและปล่อยกู้ ต้องบอกว่าโลกทุกวันนี้เนี่ย ธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่ในสาขาของตัวเองแล้วเห็นไหมครับอย่าง2ธนาคารยักษ์ใหญ่ทั้ง2แห่งนี้เนี่ยก็เรียนรู้ที่จะปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เพราะเขารู้ครับว่าถ้าเขาทำงานอยู่แต่ในสาขาของตัวเองเนี่ย เขาไม่รอดแน่ๆเพราะจะมีบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อื่นๆที่จะมา disrupt วงการของธนาคารนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละเลยเป็นตัวอย่างชั้นดีมากๆเลยที่ทำให้ทุกคนได้เห็นนะว่าทุกวันนี้เนี่ยการที่จะทำให้ธุรกิจของตัวเองเติบโตไปได้เนี่ยการที่คลุกอยู่แต่ในวงการของตัวเองเนี่ยเป็นแบบนั้นไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น นักวิจัยไม่ใช่นักวิจัยอาจารย์ Harvard ท่านนี้เขาบอกอย่างนี้ครับว่า เขาพูดถึง quote อันนี้ฮะ quote อันนี้เขาบอกว่า หลายท่านน่าจะเคยได้ยินเนาะว่า คนคนหนึ่งเนี่ยที่เชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับเขาเปรียบเปยเหมือนกับว่า คนคนนี้เขามีค้อนอยู่เขาเป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญมากเลยในการใช้ค้อน นะครับเขาใช้ค้อนในการแก้ปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมาย เมื่อคนคนนี้เนี่ยเขามีแต่ค้อนเขามีแต่เครื่องมือคือค้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีแนวโน้มสูงมากๆเลยครับที่เขาจะมองปัญหาทุกสิ่งรอบๆตัวเขา ว่ามันคือ ตะปู ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามไม่ว่าปัญหานั้นมันสมควรที่จะใช้ ค้อนหรือไม่ก็ตามแต่เขาเองมีมุมมองที่แคบ เขาจะมองว่าทุกๆปัญหาในชีวิตของเขาทุกๆปัญหาที่เขาเจอ สามารถแก้ได้ด้วยค้อนของเขาทั้งที่จริงๆไม่ใช่เลยครับ ปัญหาทุกวันนี้เนี่ยต้องอาศัยเครื่องมือที่หลากหลายต้องอาศัยมุมมองที่เปิดกว้างเพราะว่าหลายๆปัญหาในทุกวันนี้โลกทุกวันนี้เนี่ยมันซับซ้อน มากขึ้นเรื่อยๆเราเปลี่ยนผ่านจากยุค พัฒนาอุตสาหกรรม จนมาเป็นยุคของ information เป็นยุคของข้อมูลนะครับ information ตรงนี้เนี่ยมันนำมาซึ่งปัญหาในทุกวันนี้ที่มันแบบซับซ้อนมากๆเลยเพราะฉะนั้นการที่เรามีแค่ค้อนเนี่ย มันทำให้มุมมองในการแก้ปัญหาของเราเนี่ยค่อนข้างจำกัดจำเขียดเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่สำคัญคือโอเคอะเข้าใจละว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยมันควรที่จะต้องมองให้มันรอบๆด้านและคำถามคือ เราจะเป็น คนที่มีความรู้รอบๆด้านได้อย่างไรนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Generalist นะครับ general ก็คือแปลว่าทั่วๆไป Generalist ก็คือเป็นคนที่มีความเก่งรอบๆด้านทั่วๆไปหลายๆด้านนะครับคำแนะนำของอาจารย์ Harvard ท่านนี้เขาบอกว่า ให้ zoom out นะครับ zoom out คืออะไรครับ zoom out คือ เรียกว่าถอยห่างออกมาหน่อยนะครับอย่าโฟกัสเกินไปถ้าใครเรียนจบมาทางด้านสาขาอะไรก็ตามสมมติอย่างเช่นผมเรียนจบมาทางด้าน วิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับตอนปริญญาโทผมไปต่อโทไม่ได้ต่อโทเจาะลงไปในวิศวกรรมคอมพิวเตอร์อีกนะแต่ผมไปต่อโททางด้านการตลาด เพราะฉะนั้นผมเองก็มีมุมมอง2สาขาที่สามารถเอามาผนวกเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆออกมาได้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณซูมเอาออกมาหน่อยว่าเฮ้ยสาขาที่คุณเรียนรู้มาเนี่ยคุณเองน่าจะไป X หรือไป cross กับสาขาวิชาใดดีที่มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความยูนิคและแตกต่าง ที่จะทำให้คุณสามารถสร้างนวัตกรรมได้ให้คุณมีทักษะที่มันแตกต่างจากคนอื่นๆบนโลกยุคนี้ได้นะครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้ ผมพูดถึงธุรกิจอีคอมเมิร์ซละกัน นะครับลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าทุกวันนี้เนี่ยถ้าใครจะทำธุรกิจการค้าออนไลน์หรืออีคอมเมิร์ซเนี่ยคุณต้องใช้ทักษะอะไรบ้างนะอีคอมเมิร์ซ ประกอบด้วยทักษะที่หลากหลายมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น 1 ทักษะทางด้าน Finance คุณต้องบริหารสต็อก คุณต้องบริหารเงินทุนนะครับ คุณต้องใช้ทักษะ Advertising นะครับ อาจจะคนจบสาขานิเทศนะ การโฆษณานะครับ ทำยังไงคุณถึงจะโฆษณาเพื่อที่จะทำให้ไปเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายและ convert กลุ่มเป้าหมายกลายเป็นลูกค้าคุณได้ คุณต้องรู้ทักษะการบริหารจัดการคุณต้องบริหารคน บริหารทีม บริหารการจัดส่งสินค้า คุณต้องรู้ทักษะทางด้าน programming คุณจะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ คุณต้องพัฒนา คุณจะใช้วิธียังไงดีล่ะ คุณจะสร้างเว็บไซต์ที่มันแบบดีเหมาะสมกับลูกค้าคุณได้ นะครับ คุณอาจจะต้องมีทักษะการขาย ทุกวันนี้เนี่ยการขาย มีได้หลากหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นทักษะการขายผ่านทางหน้าจอ อย่างเช่นทักษะการ live streaming นะครับ ก็คือเวลาคุณอยู่หน้าจอแบบนี้เนี่ยนะครับ คุณจะทำยังไงคุณถึงจะสามารถที่จะพูดโน้มน้าวใจคนได้ ให้คนสามารถที่จะสนใจมาซื้อสินค้าจากคุณได้นะครับ ถ้าพูดถึงอีคอมเมิร์ซอีกท่านหนึ่งที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือคุณเจฟ เบซอสนะครับที่เป็นผู้ก่อตั้ง Amazon รู้ไหมครับว่าคุณเจฟ เบซอสเนี่ย background เขาคืออะไรครับ เขาเป็น banker นะครับเขาทำงานอยู่ในตลาดหุ้นนะครับเขาเป็นนายธนาคาร ลองนึกภาพดูสิครับ คนที่อยู่ในวงการธนาคารนี่แหละนะครับที่เขาเอาความรู้ทางด้าน Finance ของเขาเนี่ยแต่เขาเห็นอนาคตเขาเห็นว่าอนาคต ของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันคือการค้าออนไลน์ เขาสามารถเอาทักษะที่เขามีในวงการ Finance เนี่ยมา adapt เรียนรู้และปรับตัวเพื่อสร้างธุรกิจยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Amazon ขึ้นมาได้ในทุกวันนี้นะครับคำถามที่สำคัญต่อไปก็คือว่าแล้วอนาคตล่ะโอเคอนาคต ในด้านของการทำงานนะครับคำแนะนำ ควรจะเป็นแบบใดดีนะครับ อาจารย์ Harvard ท่านนี้เนี่ยก็พูดถึงบริษัทที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีนะครับว่าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google ทุกวันนี้เนี่ยเวลาเขาจะรับทีมงานนะครับรับสมัครคนเนี่ยสิ่งที่ Google ใช้ในการคัดคนสำคัญมากๆเลยเนาะก็คือเขามองสิ่งที่เรียกว่า เขามองหาคนที่เป็น multifunctional experience ก็คือคนที่มีทักษะรอบๆด้านหลายๆด้าน ไม่ใช่แบบโอ้โหรู้แคบมากๆเลย รู้แต่ด้านนั้นด้านเดียว แล้วก็แบบโอ้โหฉันไม่สนใจด้านอื่นเลย แต่คนที่ Google อยากจะรับสมัครเข้ามาร่วมทีมเนี่ยคือคนที่มีทักษะหลายๆด้าน แล้วต้องฉลาดนะครับ Google เขาใช้คนที่เขาอยากจะรับสมัครเข้ามาเขาใช้คำว่า smart Generalist คือคนที่ฉลาดแล้วก็รู้รอบด้านเป็นคนเก่งในการแก้ปัญหา นะครับ คนที่ฉลาดรอบๆด้านแบบนี้เนี่ยนะครับ Google เชื่อว่าไม่ว่า Google จะให้เขาไปอยู่ทีมไหนก็ตามเนี่ยคนเก่งแบบนี้จะสามารถ adapt ได้ keyword คือ adaptation เลยนะ adapt คือสามารถแบบที่จะปรับตัวได้เก่งมากๆเลย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามนะครับ อย่างบริษัท Google เนี่ยโปรเจกต์แบบเยอะมากๆนะครับ ถ้าโปรเจกต์ไหนไม่ work Google ก็สั่งปิดทันที เพราะฉะนั้นลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าคุณเข้าไปทำงานกับ Google แล้วสิ่งที่ Google คาดหวังเนี่ยก็คือว่าถ้าโปรเจกต์นั้นมันไม่ work เพราะฉะนั้น Google ต้องการ convert หรือเปลี่ยนให้ทีมนั้นเนี่ย convert กลายไปอยู่ในทีมอื่น เพราะฉะนั้นคุณต้องสามารถที่จะ adapt ตัวได้เร็วมากๆเลยนะครับ ก็อันนี้แหละนะครับคือบทสรุปของ episode นี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าทักษะอะไรที่เป็นทักษะที่จะนำพาคุณไปสู่อนาคตได้ แต่มันกลับกลายเป็นว่าเป็นมุมมองต่อการทำงานแห่งโลกอนาคตมากกว่าครับ มุมมองที่ว่าคุณต้องรู้รอบๆด้าน ไม่ใช่ว่าคุณต้องลงลึกด้านเดียว แล้วก็แบบไม่สนฉันจะไม่สนใจด้านอื่นเลย แต่เป็นมุมมองที่ว่าฉันควรที่จะเก่งรอบๆด้าน มองรอบๆด้านด้วย สิ่งที่ฉันทำอยู่ ฉันควรจะรู้ด้วยว่ารอบๆด้านธุรกิจข้างๆฉันเป็นอย่างไร และฉันเองมีโอกาสที่จะสามารถไปทำธุรกิจอื่นๆ รอบๆตัวฉันได้บ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณชอบพอดแคสต์ episode นี้ก็ฝากกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ หรือว่าถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกับ Start with Wai Podcast วันนี้สวัสดีครับ